สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจนะคะ ยินดีนะคะ มา มา ดึกแล้วนะ <laughs> เบาๆก็พอเนาะ อืม มา มีเงินหลักล้านทำงานอย่างไรนะคะ มีเงินหลักล้านทำงานอย่างไร โอเค เริ่มเลยนะคะ มีเงินล้านทำงานอย่างไรนะคะ วันนี้ค่ะ คนที่อยากจะมีเงินล้านนะคะ มาครูแหม่มมาแกะ ครูแหม่มพาพวกคุณนะคะ มาแกะรอยของครูสิตาว่า เฮ้ย ครูสิตาทำยังไงถึงประสบความสำเร็จ แล้วก็มีเงินล้านได้ภายในหนึ่งเดือนแรกนะคะ มาวันนี้นะคะ ครูแหม่มมาแบ่งปันให้กับพวกคุณนะคะ สิ่งแรกที่คุณจะต้องมีนะคะ ในการที่คุณเฮ้ยอยากจะมีเงินล้าน แต่คุณปรารถนามีเงินล้านนะคะ ปรารถนาให้ตายนะคะ ปรารถนาให้ตายยังไงคุณก็มีเงินล้านไม่ได้นะคะ ถ้าคุณไม่มีสิ่งนี้นะคะ ข้อที่หนึ่ง อืม ข้อที่หนึ่งก็คือนะคะ สิ่งแรกนะคะ ข้อที่หนึ่งก็คือสิ่งที่คุณจะต้องมีก็คือ คุณต้องเปลี่ยนอารมณ์ นะคะ คุณจะต้องเปลี่ยนอารมณ์ของคุณให้ได้ก่อนค่ะ วันนี้คุณยัง มี เอ่อ ยังปรับตัวเองให้มีอารมณ์บวกไม่ได้นะคะ คุณไม่มี มี ไม่มีทางที่คุณจะมีเงินล้านได้นะคะ วันนี้ค่ะ ถ้าภาชนะของคุณนะคะ อืม ภาชนะของคุณนะคะ ใจของคุณค่ะ มันยังปรับบวกไม่ได้ค่ะ คุณไม่สามารถที่จะมีเงินล้านนะคะ หรือมี เอ่อ ดึงดูดเรื่องราวดีๆได้เลยนะคะ วันนี้ถ้าคุณยังปรับอารมณ์ตัวเองไม่ได้ ปรับอารมณ์ตัวเองในที่นี้คืออะไรบ้างคะ คือคุณ อยู่ในแดนบวกนะ อยู่ในแดนบวกไม่มี ไม่คิดลบอ่ะ ไม่คิดลบ ไม่พูดลบ เออ แล้วก็ไม่ทำอะไรที่มันเป็นเรื่องราวที่มันลบๆนะคะ เออ คิดบวกนะคะ คิดบวก คิดดี ทำดี พูดดีเนาะ ทีเนี้ยการเปลี่ยนอารมณ์ค่ะ วันนี้ถ้าเรายังหงุดหงิดหัวเสียอยู่ ถ้าเรายังหงุดหงิดหัวเสียอยู่ ยังอารมณ์ไม่ดี ยังปี๊ดป๊าด เออ พอจักรวาลจะส่งของขวัญมาให้คุณปุ๊บนะคะ แต่คุณโกรธลูกโมโหลูกบ้างละ ปี๊ดแตกด่าผัวบ้างละ โน่นนี่นั่นค่ะ คุณก็จะไม่มีทางได้ค่ะ พอจักรวาลจะส่งมาให้ เออ ใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้จะได้อยู่แล้วอะ แต่พอ ใกล้จะได้ แต่คุณก็เผลอไปดูหนังน้ำเน่าค่ะ ไปดูข่าวลบๆค่ะ คุณก็ถูกแคนเซิลทันทีค่ะ อืม ดังนั้นวันนี้ค่ะ คุณอยากจะมีเงินล้านค่ะ คุณปรารถนาที่จะมีเงินล้าน แต่คุณไม่ปรับอารมณ์ตัวเองให้เป็นอารมณ์บวก คุณไม่มีทางที่จะที่จะได้ โอเคนะ วันนี้ต้องปรับบวกให้ได้ก่อนนะคะ ต้องปรับบวกให้ได้ อืม ต้องปรับบวก ฝึกบวกค่ะ มันต้องฝึกค่ะ ต้องฝึกเยอะๆค่ะ การที่คุณจะคิด คิดบวกได้เนี่ย มันต้องฝึกค่ะ เออ มันต้องฝึก นะคะ ยิ่งใครฝึกมากค่ะ ยิ่งออกจากเรื่องราวลบๆได้ ได้เร็วมาก นะคะ มันต้องอาศัยการลงมือทำค่ะ อ่า คุณต้องทำ ทำบ่อยๆ ทำบ่อยๆ แล้วมันจะเปลี่ยน เปลี่ยนจาก ทำช่วงแรกค่ะ มันอาจจะ จะไม่ชิน มันอาจจะฝืนความรู้สึก อาจจะไม่ชินว่า เฮ้ย แต่ก่อนเราเคยเป็นอย่างนี้แล้วทีเนี้ย พอเราจะมาปรับบวกให้มันบวกค่ะนะ แรกๆมันอาจจะยังไม่ชินค่ะ แต่ถ้าคุณทำต่อเนื่องค่ะ แล้วคุณจะชินเอง ทำต่อเนื่องเกิน ยี่สิบเอ็ด วันค่ะ มันจะกลายเป็นสันดานของคุณทันทีค่ะ เลิกนินทา ยี่สิบเอ็ด วันค่ะ คุณก็จะเลิกนินทาคนโดยปริยายค่ะ เลิกพูดเรื่องลบๆค่ะ แล้วคุณจะไม่พูด ทำต่อเนื่อง ยี่สิบเอ็ด วัน แล้วคุณจะไม่พูดลบๆเลย นะคะ อ่า ดังนั้นในการเทรนตัวเองค่ะ ให้บวกขาดค่ะ คุณจะต้อง คุณจะต้อง ทำต่อเนื่องค่ะ เออ ทำต่อเนื่องให้เกิน ยี่สิบเอ็ด วัน ถ้าวันนี้คือยังทำไม่ได้ค่ะ เออ ครูแหม่มแนะนำให้ดูมหากาพย์ <coughs> มหากาพย์ ยี่สิบเอ็ด วันเลยนะคะ เออ มหากาพย์ ยี่สิบเอ็ด วันนะคะ เออ มันจะได้เคลียร์จิตปรับใจนะคะ โอเคนะ เออ โอเค ทีเนี้ยข้อที่สองนะคะ เออ คุณจะต้องลบอคติเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะคะ บางคนค่ะ เคยปลูกฝังตั้งแต่ยังเด็กค่ะ พ่อแม่ของเราค่ะ เคยทำงานลำบากลำบากแล้วชอบพูดว่า เฮ้ย เงินหายาก เงินหายาก แล้วคุณก็เชื่อตามพ่อแม่คุณ แล้วคุณก็เมมใส่ memory ของคุณว่า เฮ้ย เงินหายาก คุณก็เมมใส่ใน memory ของคุณว่า เฮ้ย เงินหายาก แล้วสุดท้ายเงินก็หายากจริงสำหรับคุณ อืม ดังนั้นค่ะ วันนี้ค่ะ คุณจะต้อง เลิกค่ะ เลิกอคติกับการเงิน เลิกอคติกับการเงิน เลิกอคติ อคติกับคนรวย อืม บางคนเห็นคนรวย เฮ้ย คนรวยทุจริต คน คนรวย เอาเปรียบคน คนจนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือพอเห็นคนรวย เห็นคนขับรถ บี เอ็ม เห็นคนรถ เห็นคนขับรถหรูอย่างเงี้ย ก็เบะปาก คือไม่ชื่นชม ไม่ยินดี ไม่รู้สึก แบบว่า เฮ้ย ฉันก็มีได้ ฉันก็เป็นเจ้าของรถหรูแบบนี้ได้ อืม ดังนั้นวันนี้คุณจะต้องเปลี่ยน เปลี่ยนทัศนคติใหม่ก่อนค่ะ ลบความเชื่อด้านการเงินที่ ที่ไม่ดีออกไป ถ้าคุณเคยเชื่อว่า เฮ้ย เงินล้านหาง่าย หายาก คุณก็เปลี่ยนใหม่ว่าเป็นเงินล้านหาง่าย เปลี่ยนเป็นคำตรงกันข้าม เออเปลี่ยนเป็นคำตรงกันข้ามค่ะ มันจะง่ายค่ะถ้าคุณเคยชอบคิดค่ะว่าเงินล้านหายากคุณก็เปลี่ยนว่าหุ้ยเงินล้านหาง่ายเงินล้านหาง่ายจริงฉันเสกเงินได้ เออจากเคยแบบว่าอุ้ยหาเงินยากอย่างนี้ฉันเสกเงินได้ อืมเงินล้านหาง่ายฉันเสกเงินได้ อย่างเงี้ยเปลี่ยนภาษาทางการเงินใหม่ค่ะอืมเออพูดบ่อยๆซิพูดบ่อยๆซิเงินล้านหาง่ายฉันเสกเงินได้เงินล้านหาง่ายอืม เงินเหรอโอ้โหมีอยู่ในอากาศเสกมาเลยเนี่ยนะคะใส่ภาษาที่ง่ายๆค่ะเปลี่ยนเปลี่ยนอคติต่อการเงินค่ะให้เป็นทัศนคติที่ดีค่ะทัศนทัศนคติที่เป็นบวกอ่านี่คือข้อที่สองนะคะต่อไปค่ะข้อที่สาม ไม่กล้าคิดไม่มีสิทธิ์ได้ค่ะ วันนี้คุณไม่เคยคิดเลยค่ะว่าเฮ้ยร้อยล้านพันล้านเออไม่เคยคิดถึงเงินล้านเลยคุณก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะได้ค่ะ เพราะทุกอย่างในกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดค่ะมันเกิดสองครั้งเสมอค่ะคุณไม่เคยคิดอยู่ในหัวของคุณค่ะคุณไม่เคยพูดถึงมันค่ะคุณไม่มีสิทธิ์ได้ค่ะ ดังนั้นวันนี้ค่ะถ้าคุณไม่กล้าคิดค่ะถึงเงินล้านค่ะคุณก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะได้เงินล้าน เออดังนั้นคุณต้องพูดกับตัวเองบ่อยๆนะคะคุณต้องพูดกับตัวเองบ่อยๆอืม นะไม่กล้าคิดไม่มีสิทธิ์ได้ค่ะข้อที่สามค่ะ ต่อไปค่ะข้อที่สี่ค่ะ ออกมาหน้ากล้องค่ะออกมาไลฟ์สดค่ะออกมาหน้ากล้องค่ะ เพราะทำไมถึงออกต้องออกมาหน้ากล้องออกมาไลฟ์สดค่ะทุกวันนี้ค่ะคุณจะเห็นว่าเฮ้ยคุณมีคนรวยเกิดขึ้นมากมายและคนรวยทุกคนค่ะทุกวันนี้ค่ะทำออนไลน์ คนรวยแต่ละคนทุกวันนี้มาจากโลกออนไลน์ อือเข้ามาจากโลกออนไลน์เท่านั้นเลยแล้วถ้าคุณไม่ทำอ่ะคุณก็ไม่ได้ เออคุณปรารถนามีเงินล้านค่ะแต่คุณไม่เอาตัวเองมาหน้ากล้องค่ะคุณก็ไม่มีสิทธิ์ได้คุณก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะได้เงินล้าน เพราะทุกคนทุกวันนี้ค่ะใครๆก็ออกหน้ากล้องค่ะเออออกหน้ากล้องค่ะ ยิ่งดังยิ่งยิ่งตังไหลเข้าค่ะยิ่งคนรู้จักคุณมากค่ะคุณยิ่งตังไหลเข้ามากค่ะยิ่งคุณออกมาไลฟ์สดมากเท่าไหร่ค่ะคุณก็ยิ่งตังไหลเข้ามากเท่านั้น เออเอาตัวเองออกมาหน้ากล้อง นะคะและข้อที่ห้าค่ะบริหารเงินด้วยซิกจา ซิกจาคืออะไรคือการบริหารเงินแบบเศรษฐีค่ะ เศรษฐีทุกคนค่ะเขาจะบริหารเงินนั่นคือสาเหตุทำให้เงินงอกเงยค่ะวันนี้เราไม่ฝึกที่จะบริหารเงินค่ะเราก็ถูกเงินจัดการเราค่ะ เออ เงินเขาชอบให้เราบริหารค่ะเออซิกจากการแบ่งเงินออกเป็นหกส่วน นะคะไป search ได้เลยนะคะใน YouTube ใน Google มีนะคะเออ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับใช้จ่ายในชีวิตประจำวันค่ะทุกเงินที่คุณมาหามาได้ค่ะ จะร้อยบาทหรือเท่าไหร่ก็ตามค่ะเราต้องบริหารตามหลักซิกจา อืม กำไรที่ได้มาก็ต้องมาบริหารตามหลักซิกจาค่ะ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับการใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับการ เอ่อ เพลย์ สำหรับเที่ยวเล่นตามใจชอบของคุณนะอะไรที่คุณเบิกบานนะ สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับการลงทุนระยะสั้น สิบเปอร์เซ็นต์ การลงทุนระยะยาว สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับ เอ่อ การ การศึกษาการเรียนนะคะ แล้วก็อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับบัญชีกิฟต์ สำหรับบัญชีแห่งการให้ เนี่ยคือการบริหารเงินแบบเศรษฐีก็คือซิกจานะคะ ต่อไปค่ะ ข้อสุดท้ายค่ะ เออ เอ่อ ข้อต่อไปค่ะ หางานที่รวยได้ค่ะ ข้อที่หก หางานที่รวยได้ วันนี้อุ้ยอยากจะมี อยากจะมีเงินล้าน แต่คุณยังทำงานประจำ แต่คุณยังทำงานที่มันรวยไม่ได้ ยังมีเงินเดือนที่เป็นเงินเดือนที่เป็นเพดาน จำกัดนะ อืม คุณยังมีเงินเดือนที่มีรายได้เพดานจำกัด คุณได้ทุกเดือน เดือนละแปดเก้าพัน ทุกเดือนเลย เดือนละแปดเก้าพัน โอ้ คุณจะมีเงินล้านมันต้องกี่ชาติคะ ดังนั้นคุณต้องหางานที่รวยได้ โอ้ ถ้าไม่ทำงานที่รวยได้ก็มันก็รวยไม่ได้ ทุกวันนี้คือออนไลน์รวยสุดค่ะ บอกเลยออนไลน์รวยสุด ถ้าคุณปรารถนาความรวยนะคะ เออ ถ้าคุณปรารถนาที่จะมีเงินมากๆ มี เอ่อ อยากให้ครอบครัวของคุณมีชีวิตที่สุขสบาย ออนไลน์รวยสุดนะคะ หางานที่รวยได้ทำ อืม อ่า และข้อสุดท้าย ข้อสุดท้ายค่ะ ขยัน หาข้อที่เจ็ด ขยันค่ะ ครูสิตาเป็นคนที่ขยันมากค่ะ แต่ขยันผิด ผิดที่สิบปีก็ไม่รวย ขยันถูกที่ ไม่ถึงปีก็รวย คุณจะเห็นว่าเฮ้ยทีมงานจาก Stone Magic ที่เชื่อสิตาและ ที เอส ดับเบิลยู ค่ะ ปลดหนี้กันเยอะแยะมากมายค่ะ ปลดหนี้ห้าล้าน ปลดหนี้สิบ ปลดหนี้ครูสิตาปลดหนี้สิบล้านใช่ไหม ปลดหนี้ห้าล้าน ปลดหนี้เจ็ดล้าน ปลดหนี้หกล้าน โอ้โห เยอะแยะ เออ ได้บ้านเงินสด ได้รถเงินสดเงี้ยมีเยอะ นะคะ เออ ดังนั้นนะคะ ถ้า ถ้าหาอะไรขายไม่ได้ก็มาทำกับครูแบบก็ได้นะคะ คือของครูสิตาเนี่ยทำยังไงก็รวยนะคะ เดินตามครูสิตา ครูสิตายังไงก็รวยนะคะ เออ นี่คือ ทำยังไงคุณจะมีเงินล้านค่ะ คุณก็ทำตามครูสิตาแค่นั้นเอง มันไม่ยากนะคะ มันไม่ได้ยากเลยนะคะ แค่เดินตามคุณสำเร็จค่ะ ยังไงยังไงคุณก็สำเร็จแน่นอน เป็นกำลังใจให้พวกคุณทุกคนค่ะ จนกว่าจะเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย